สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีฉลูนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 เรามาดูกันค่ะว่าชาวฉลูนะคะ ในเดือนมกราคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนมกราค่ะนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะคะ อยู่ร่วมกันการตกลงการพูดคุยการเจรจาหรือการที่คุณดำเนินการไปเกี่ยวข้องกับเอกสาร ช่วงจังหวะนี้จะส่งผลดีกับคุณนะคะ ช่วงนี้ค่ะดาวศุกร์นะคะได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะตั้งแต่ 30 ธันวามาละนะคะจนถึงวันที่ 28 มกรานะคะ การที่คุณพยายาม การที่คุณอยากจะเริ่มต้น การที่คุณอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่การที่คุณมีเป้าหมายในชีวิต มันจะเป็นโอกาสของคุณที่ดีมากๆนะคะ แต่ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่เส้นศัตรูก็ระวังปัญหา การเงินและก็ปัญหาความรักด้วยนะคะของชาวฉลู ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวฉลูนะคะ แต่ละเรื่องเลยของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ บางท่านที่เข้ามาฟังอาจจะไม่ตรง เพราะว่าหนึ่งนักษัตรมี 12 ราศีก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครฟังแล้วไม่ตรงก็ต้องขออภัยมากๆ แล้วก็ อยากจะประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่อง ว่า คลิปจริงๆ คลิปนักษัตรเนี่ยจริงๆจะหยุดตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้วล่ะปลายธันวาแล้วล่ะนะคะ คือตั้งแต่ปีนี้จริงๆ อยากจะทำแค่ปีละ2ครั้งก็คือคลิปดวงครึ่งปีแรกครึ่งปีหลัง แต่ทีนี้ยังมองเห็นว่า มี FC ที่ยังติดตามอยู่ก็เลยลองทำ คลิปนี้อีก1เดือนขึ้นมา แล้วก็อยากจะสาวเสียงด้วยว่าอยากจะให้ทำคลิป 12 นักษัตรต่อไปไหมนะคะ ก็แค่ว่าอยากจะรับทราบนะคะ ตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ชาวฉลูช่วงนี้ค่ะนะคะ คุณกำลังจะมีโอกาส ทางเลือกนะคะ คุณกำลังคิดก็ได้ หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ก็ได้ว่า ความทางเลือกของคุณนั้น หรือกำลังสิ่งที่คุณหวังนั้น มันจะมีโอกาสไหมนะคะ มีโอกาสความสำเร็จ มีโอกาสความก้าวหน้า มีโอกาสความเจริญไหมนะคะ ได้ด้วย ชาวฉลูช่วงนี้อาจจะมีโอกาสในเรื่องของความฝันแปลกๆนะคะ คุณอาจจะมีโชคกับเกี่ยวข้องกับความฝันได้ นะคะหรือช่วงนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายการเงิน เงินที่คุณทำงานหาเงินเหนื่อยมาทั้งปี คุณอาจจะอยากจะให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายการเงินในเรื่องของการซื้อของให้กับตัวเองก็ได้ ของมีค่าของมีราคาได้นะคะ หรือการซื้อให้กับใครบางคนคนใกล้ตัวคุณได้นะคะ ของชาวฉลูกับญาติผู้ใหญ่ก็ได้อะนะคะ ตรงนี้ชาวฉลูบางท่านมีความคิดอยากจะปลูกบ้านอยากจะทำบ้านนะ ด้วยการที่คุณทำงานหาเงินมาเหนื่อยทั้งปีเนี่ย นะคะคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของบ้านละ อยากจะทำบ้านละ อยากจะปลูกบ้าน อยากจะซ่อมแซมบ้าน มีโอกาสทั้งนั้นนะคะ ในเดือนนี้ด้วย ส่วนในเรื่องของงานธุรกิจกิจการการงานนะคะใครที่ทำงานคนเดียวได้ที่ทำงานแบบว่าหาเงินคนเดียวทำงานส่วนตัวนะการหาเงินของคุณช่วงนี้จังหวะมานะคะส่วนบางเคสนะคะส่วนบางเคสกำลังคิดตัดสินใจอยู่คุณอาจจะลังเลโลเลสับสนในใจว่าเอ๊ะ เราอยากจะเปลี่ยนแปลงงานดีไหมเราอยากจะมีโอกาสได้งานทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้นได้แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงงานก็อาจจะหมายถึงอะไร คุณอาจจะตัดสินใจเอาเงินที่คุณทำงานหาเงินเก็บมาทั้งปีเนี่ย มาลงทุนทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็มีโอกาสด้วยการลงทุนเอาเงินไปต่อยอดเงินใดๆก็แล้วแต่แต่การลงทุนบางครั้งบางคราวให้คิดทบทวนดีๆเพราะบางท่านเอาเงินไปลงทุนในลักษณะเสี่ยง การลงทุนเสี่ยงๆการลงเล่นหุ้นการเทรดหุ้นอันนั้นก็ ต้องคิดรอบคอบหรือตัวเองต้องมีความชำนาญซะก่อนนะคะตรงนี้นะชาวฉลูช่วงนี้อาจจะมีโชคนะคะอาจจะมีโอกาสมีโชคนะคะบอกแล้วว่าคุณน่าจะมีโชคแหละนะคะบางท่านฝันแปลกนะคะตรงนี้ก็เอามาเสี่ยงโชคได้นะคะใครที่เป็นครอบครัวใครที่มีลูกช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากสักหน่อย นะคะไปเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารนะคะส่วนบางท่านก็อาจจะหมายถึง ไกลบุตรบริวารได้นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะส่วนในเรื่องของ ชาวฉลู ก็อาจจะมีเหตุในเรื่องของอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณแบบปุบปับแบบฉับพลันแบบเฉียบพลันด้วยก็ต้องควรระวังด้วยนะคะเรื่องตรงนี้ก็ต้องควรระวังหรืออยู่ดีๆคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะหรืออาจจะอยู่ดีๆมีเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่า คุณต้องตัดสินใจจัดการอะไรบางอย่าง กับปัญหาตรงนั้นนะคะของชาวฉลูหรือคุณอยู่ดีๆมีใครสักคนหนึ่งที่คุณมีปัญหาไฟกันได้ นะคะอยู่ดีมีเหตุปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะส่วนในเรื่องของความรัก ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุด้วยเช่นกันของชาวฉลูนะคะ คู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวถ้าอยากจะปรับปรุงบ้านอยากจะทำบ้านมีโอกาสหรือคุณอยากจะยื่นสินเชื่อต่างๆนานาก็จะมีโอกาสแต่ช่วงนี้ก็ควรระวังในเรื่องของการเงิน นะคะคุณอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงิน นะคะการเงินอะไรลงไปแบบนั้นการเงินไปเกี่ยวข้องกับบริวารการเงินในเรื่องของการลงทุนอะไรอย่างนั้นนะแต่ถ้าการเงินในลักษณะที่แบบว่า สุ่มเสี่ยงก็ควรระวังนะคะควรระวังด้วยเช่นกันอาจจะมีการเสียทรัพย์นะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักใครก็ตามที่ทุกข์ใจใครก็ตามที่อยู่ในปัญหาความรักที่ยืดเยื้อคาราคาซัง ใครก็ตามที่อยู่ในปัญหาของความรักที่มันเป็นปัญหาแล้วตัดได้ตายขายกันไม่ขาดนะคะเลิกก็เลิกไม่สนิท นะคะก็อาจจะมีการตัดสินใจช่วงจังหวะนี้หรือคุณอาจจะเครียดคิดมากช่วงจังหวะนี้ก็ได้ว่าความรักช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลยนะคะส่วนบางท่านอยู่ในความสัมพันธ์ที่ กลับมองว่า ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขา นะคะน่าจะมีคนอื่นเป็นพันธนาการอย่างเงี้ยก็ต้องควรระวังปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะตรงเนี้ยส่วนชาวโสดบางท่านก็รู้สึกได้นะ ว่าทำไมที่ผ่านมาเราเจอแต่ความรักที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ หรือบางท่านจะคิดแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณไม่มีเคยบางท่านก็ไม่มีรักเข้ามาเลยก็มีนะคะส่วนบางท่านก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเจอความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยตอนนี้เราน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของอะไร ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าของตัวเองความมั่นคงของตัวเองการหาเงินของตัวเองดีกว่าไหมแต่ส่วนบางท่านก็จะมีคนมีตำหนิเข้ามาด้วยนะคะแต่เรามองว่าชาวโสดเนี่ยช่วงนี้จะโฟกัสที่งานมากกว่าจะโฟกัสในเรื่องของช่องทางการเงินมากกว่า นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกแต่ละเรื่องกันนะคะของชาวฉลูว่าเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะว่าอยากจะฟังต่อไหมหรือจะให้ drop ไปนะคะ drop ไปเนี่ยก็แค่ปีละ2ครั้งนะคะ ดวงของครึ่งปีแรกครึ่งปีหลัง นะคะคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ ใครหวังรองานอยู่คะ คุณกำลังจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะงานทางเลือกใหม่ๆของคุณน่ะหรือคุณกำลังเตรียมการเตรียมพร้อมอะไรของคุณสักอย่างหนึ่งก็ได้ เตรียมการลงทุนการเปิดร้านอะไรต่างๆของคุณมีโอกาสมากๆนะคะ ส่วนบางท่านช่วงนี้กิจการจะมีความเจริญจะมีความก้าวหน้าดีบางท่านกำลังคิดตัดสินใจอยากจะขยับขยายธุรกิจของคุณด้วยนะคะส่วนใครที่ต้องการมากเลยค่ะก็คือหนึ่งความต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลง นะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออาจจะหมายถึงอะไร อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนงาน นะคะคุณก็กำลังมีข่าวดีในเรื่องของงาน ส่วนบางท่าน จะขยับขยายตัวเองสู่ช่องทางออนไลน์การทำงานออนไลน์ นะคะก็จะส่งผลดีแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าชาวฉลูจะมีโอกาสมากๆเลยนะคะโอกาสเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะในเรื่องของงานของคุณน่ะ ส่วนบางท่านเท่านั้นเองค่ะที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วฉันต้องการความสำเร็จละฉันต้องโฟกัสอนาคตของตัวเองในภายภาคหน้าในปีนี้ละนะคะบางท่านก็อาจจะหมายถึงอะไรล่ะ อาจจะไกลบ้านก็ได้นะคะอาจจะไกลบ้านอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ ไปทำงานที่ไกลๆแบบนั้นได้ไหมก็ได้ด้วยหรือใครที่ทำงานที่ไกลๆ อยากจะมาทำงานใกล้บ้าน จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลอันนี้ก็มีโอกาสนะคะก็มีโอกาส แต่บางเคสเนี่ยบอกเลยว่า ไปไกลบ้านนะคะไปไกลบ้าน ใครที่มีปัญหากับผู้ใหญ่โดนความกดดันอึดอัดนะคะบางท่านมีปัญหามาคาราคาซังอย่างเงี้ย ช่วงนี้ความคิดของคุณเรามองว่าคุณมองอนาคต เรามองว่าคุณกำลังจะมองทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเพราะบางท่านช่วงนี้มีปัญหากับผู้ใหญ่ หรือคุณเป็นผู้ใหญ่ในสายงานคุณก็ต้องมีปัญหากับลูกน้องบริวารด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้ พ่อค้าแม่ขายอยากจะทำอะไรอยากจะขยับขยายอะไรตัวเองช่วงนี้การทำเงินของตัวเองมานะคะหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์เอาเงินมาลงทุนเพิ่ม ขยับขยายธุรกิจของคุณเพิ่มเติมได้ นะคะช่วงจังหวะนี้ด้วย แล้วก็ใครรองานเนี่ย รู้สึกว่าเร็ววันนี้คุณจะได้ข่าวดีในเรื่องงานแล้วล่ะนะคะชาวฉลู มาดูการเงินค่ะ การเงินการทอง โอ้ยฉลู ระวังค่าใช้จ่ายการเงิน หรืออยู่ดีๆคุณอาจจะเอาเงินที่คุณทำงานเก็บ อยากจะมาปลูกบ้าน อยากจะทำบ้านใหม่อันนี้ได้นะคะอันนั้นคือเอาเงินไปลงทุนกับบ้านกับทรัพย์สินไม่เป็นอะไรนะคะเพราะมองเห็นว่าคุณกำลัง จะมีโอกาสในเรื่องของการทำบ้าน นะคะส่วนบางท่านช่วงนี้ การงานธุรกิจมีความมั่นคงก็อยากจะขยับขยายธุรกิจของตัวเองมีสาขาได้สาขาร้านที่2สาขาที่2สาขาที่3ได้ นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้ในเรื่องของการเงินการทองนะคะส่วนบางท่านจะมีเหตุค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ตัวอยู่ดีมีเรื่องของคนใกล้ตัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น นะคะบางท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายเสียทรัพย์แหละกับคนใกล้ตัวนะคะ ส่วน ชาวฉลูช่วงนี้จะมีโชคนะ ขอแสดงความยินดีมากๆนะคะ โชคการเงินโอกาสดีๆในเรื่องของการเงิน นะคะโชคฟลุกได้หรือคุณอาจจะกำลังได้อะไรที่มันเป็นทรัพย์สินใหญ่ๆทรัพย์สินมีค่าได้ ก็หมายถึงอะไรบ้านได้นะคะคุณกำลังจะมีโอกาสมีบ้านบ้านทางเลือกใหม่ หรือบ้านของตัวเองหรือได้บูรณะบ้านหรือได้ทำบ้านขยับขยายบ้านได้ทั้งนั้นรวมไปถึงการขยับขยายที่ทำกินนะคะและรวมไปถึง บางท่านจะมีโชคจริงๆค่ะนะคะ ใครที่ฝันแปลกๆช่วงนี้ นะคะอาจจะมีโอกาสมีโชค ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจะไปกับญาติในครัวเรือนญาติผู้ใหญ่บริวารนะคะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของคุณหรือคุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างไปในเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์กับคนใกล้ตัว นะคะใครที่มีคนยืมเงิน ใครที่มีคนยืมเงินก็จะมองว่า คุณจะรู้สึกอะนะคุณรู้สึกว่าทวงยากต้องทวงถ้าไม่เร่งทวงแน่นอนค่ะเงินปิ๋วนะคะเงินปิ๋วด้วยก็ต้องเร่งทวงนะเร่งติดต่อเร่งสื่อสารเร่งเจรจาโดยเฉพาะถ้าไม่ใช่ยืมเงินก็หมายถึงว่าช่วงนี้คุณต้องโฟกัสกับงานแล้วอะนะคะเร่งติดต่อเร่งเจรจาเร่งสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยเพื่อให้ได้เงินช่วงนี้ถ้าคุณทำแบบนั้นโอกาสการทำเงินของคุณช่วงนี้ก็จะเกิดขึ้นมีโอกาสได้รวบรวมเงินก้อนด้วยนะคะของชาวฉลูบางท่าน ส่วนใครต้องการงานทางเลือกใหม่ๆที่ทำงานใหม่ก็น่าจะมีโอกาสการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิมมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมการทำงานอาจจะมีโอกาสได้เงินพิเศษด้วย โชคค่ะชาวฉลูจะมีโชค คุณอาจจะกำลังมีโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะหรือคุณกำลังจะมีในเรื่องของการตัดสินใจการเริ่มต้นการทำอะไรในงานทางเลือกของคุณงานใหม่ๆของคุณ นะคะเป็นงานอดิเรกก็ได้หรือเป็นความมั่นคงของคุณในภายภาคหน้าก็ได้นะคะ ส่วนบางเคสนะคะส่วนบางเคสจะมองในมุมมองว่าคุณอาจจะมีโอกาสอะไรดีๆเกิดขึ้นที่ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ ธุรกรรม นะไปเกี่ยวข้องกับธุรกรรม แล้วก็บางท่านมีธุรกรรมแบบนี้ด้วยนะคะบางท่านมีในเรื่องของคดีความการถูกหลอกการถูกลวงการถูกโกงเงิน คุณอาจจะกำลังมีข่าวดีเกิดขึ้นละหรือหมายถึงอะไรหมายถึงคดีความมันมีความคืบหน้าละในไม่ช้าไม่นานนี้แต่ถ้าใครยังไม่มีระวังนิดนึง ระวังในเรื่องของการถูกหลอกการถูกลวงการถูกโกงเงินการเสียทรัพย์และการเสียทรัพย์กับคนใกล้ตัว นะคะ ก็ทำอะไรก็อย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครระวังเงินรั่วไหลการเสียทรัพย์ นะคะการทำงานหาเงินมาเหนื่อยแล้วอยู่ดีต้องมีเงินเสียออกไปอย่างเงี้ยก็ต้องควรระวัง หรือบางท่านจะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปในเรื่องของอะไรสุขภาพร่างกาย ถ้าสุขภาพร่างกายจะมองในมุมว่า คุณอาจ จะเขาเรียกว่า ตั้งใจก็ได้นะคะตั้งใจเพราะบางท่านจะตั้งใจ เจ็บเนื้อเจ็บตัวสรรเสริญศัลยกรรมนู่นนี่นั่นอะไรแบบนั้นนะคะของชาวฉลู โอเคเด่นที่สุดในเรื่องของโชคก็คือในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของคุณ โอกาสการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการจบสิ้นปัญหาอะไรที่มันเก่าๆนะคะการได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะโอกาสใหม่ๆแล้วก็บางท่านใครก็ตามที่ทำงานส่วนตัวตัวเอง โอกาสเนี่ยมานะคะ โอกาสมาด้วยโอกาสสร้างชื่อก็มาโอกาสที่การทำเงินส่วนตัวก็เป็นโอกาส ของการเงินที่ต้องดีขึ้นเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่เรามองว่าคุณสามารถรวบรวมเงินได้ หรือคุณกำลังจะมีเงินอีกหนึ่งช่องทางที่คุณทำแบบส่วนตัวแบบลับๆแบบไม่เปิดเผยได้นะคะก็เรียกว่าโชคเช่นกันนะคะ สุขภาพร่างกายบางท่านอาจจะมีคนในบ้านผ่าตัดผ่าเจาะหรืออาจจะเป็นคุณได้ นะอาจจะเป็นตัวตนของคุณก็ได้ค่ะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะ คิดสับสนคิดวนไปวนมานะคะอารมณ์ประมาณนั้น การเงินหมุนได้ค่ะต่อให้อยู่ดีมีเหตุต้องจ่าย นะอยู่ดีมีเหตุต้องเสียทรัพย์รายจ่ายจ่ายกับคนในครอบครัวเนี่ยแต่คุณก็จะมีโอกาสช่องทางการเงินมาหมุนเวียนได้นะคะแต่ถ้าจะมองแบบนี้ก็มันก็เหมือนกับมันก็ยังไม่คงที่สักเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ในบางท่านจะมีโชคมากๆเลยจะมีใครสักคนหนึ่งเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีดวงอุปถัมภ์ส่งเสริมคุณอาจจะมีโชคการเงินตรงนั้นด้วยและก็โดยเฉพาะการค้าการติดต่อการเจรจาธุรกิจอะไรใดๆนำพาโอกาสการเงินมาให้ นะคะอย่างน้อยๆในภายภาคหน้าอันใกล้หรืออนาคตอันใกล้ๆนี้นะคะการรวบรวมเงินของคุณเกิดขึ้นการทำเงินของคุณเกิดขึ้นคุณอาจจะมีเป็นอะไรที่เชิงลักษณะที่ว่าโฟกัสกับเงินละ โฟกัสกับการหาเงินละนะคะมีเงินชีวิตมีความสุขอารมณ์ประมาณนั้นนะคะอารมณ์ประมาณนั้น ชาวฉลูถ้าคุณยังเป็นเด็กแต่ถ้าคุณต้องการผู้ใหญ่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเงินลงทุนคุณก็ปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่ใกล้ตัวได้ มาดูความรักค่ะ คู่รักครอบครัวนะคะ เอาเร็วๆคู่รักครอบครัวช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจะไปกับอะไรเอ่ยจะไปกับการเดินทางค่าใช้จ่ายจะไปกับคนใกล้ตัวค่าใช้จ่ายจะไปกับการลงทุนธุรกิจใหม่ๆการร่วมสร้างนะคะตรงนี้เกิดขึ้นค่าใช้จ่ายไปกับการศึกษาเล่าเรียนได้หมดนะแต่ตรงนี้จะมองมันเป็นว่าคุณกำลังจะมีโชคชีวิตเกิดขึ้นกำลังจะเกิดสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดโอกาสใหม่ๆมาจากความคิดก็ได้มาจากการทบทวนของตัวเองก็ได้หรืออยู่ดีๆคนเรามันเหมือนกับว่าพอเวลาถึงทางตันแล้วเอ๊ะเรามีความคิดจุดประกายตัวเองว่าอยากจะทำตรงเนี้ยมันคือโอกาสช่องทางการเงินของคุณทั้งนั้นเลยการเงินแสวงหาเงินออนไลน์ก็ยังได้ นะคะบางท่านช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงบ้าน หรือชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ติดบ้านก็ได้นะคะของชาวฉลู โอเคใครทำงานหาเงินออนไลน์นี่ก็เด่นอีกหนึ่งช่องทางการเงินของคุณสามารถแสวงได้ค่ะ นะคะมาจากอะไรมาจากความสามารถส่วนตัวถ้าไม่ใช่ความสามารถส่วนตัวอย่างน้อยๆคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณชอบหาเงินทางเนี้ยมันเป็นงานใจรักอย่างเงี้ยทำแล้วชอบทำแล้วสนุกนะคะแล้วก็ได้เงินขึ้นมาด้วยนะคะสำหรับคู่รักครอบครัว ส่วน มาเงินรั่วไหลไปกับอะไรกับบริวารค่ะ ส่วนคนที่มีปัญหาความรักมาดูกัน บางท่านทุกข์เพราะรัก บางท่านกำลังจะตัดสินใจ เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมา คุณทุ่มเทกับความรักมากเกินไปหรือเปล่า คุณทุ่มเทให้ใจกับเขามากเกินไปไหมนั่นคือความสุขของคุณโอเคใช่คุณทุ่มเทให้กับเขามันเป็นความสุขแต่มันเป็นความสุขอยู่บนพื้นฐานของความทุกข์ นะคะแล้วก็บางท่านยื้อกันไปยื้อกันมาด้วยนะคะบางท่านมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาผูกพันในความสัมพันธ์คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทุ่มเทมากเกินไปแล้วคุณให้ใจกับเขามากเกินไปแล้วคุณเสียเวลามากเกินไปแล้วความชัดเจนไม่มีเลยการตัดสินใจอะไรของเขาไม่มีความชัดเจนกับคุณเลยบางท่านจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการจบกันแบบปุบปับฉับพลันแบบกระทันหันนะคะโดยเฉพาะ ต้นเดือนช่วงต้นเดือนก็ควรระวัง ชาวโสดค่ะ ชาวโสดโอกาสใหม่ๆสมควรแก่เวลาแล้วนะ ชาวโสด เปิดใจเอาตัวเองออกไปสู่สังคม บางท่านทำงานอยู่กับบ้านทำงานอยู่กับบ้านแล้วเมื่อไหร่จะเจอความรักนะคะตรงนี้บางท่านเก็บความรู้สึกของตัวเองแหละบางท่านอะภายนอกอาจจะดูแบบว่าเฮ้ยฉันอยู่ได้ฉันไม่มีอะไรแต่ภายในใจเวลาใดก็ตามที่คุณไปเห็นคนอื่นเขาเดินจูงมือกันนู่นนี่นั่นคุณอาจจะแอบหวงเหวงบ้างแต่เรามองว่าถ้าคุณเริ่มที่จะเปิดใจเปลี่ยนตัวเองโอกาสความรักมานะคะเพราะจากนี้ไปชาวฉลูคุณกำลังจะได้พบรัก นะโอกาสความรักมาทิ้งอดีตให้หมดทิ้งความทุกข์อะไรให้หมด หรือเปลี่ยนแปลงยอมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะยอมที่จะเปลี่ยนแปลงเอาตัวเองออกนอกกรอบเอาตัวเองออกไปสู่สังคมบ้างนะคะเขาเรียกว่ายอมที่จะเปลี่ยนแปลง โอกาสความรักก็จะเกิดขึ้น นะคะส่วนบางท่านมีพิษรักในอดีต ก็คาดหวังมากๆเลยว่าเมื่อไหร่ เขาจะติดต่อกลับมาบางท่านก็ยังทุกข์แบบนี้แต่เชื่อว่าไม่ช้าไม่นานคุณจะเปลี่ยนความคิด ว่าคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณทุกข์ไปเพื่ออะไรมันไร้วี่แววนี่นะคะมันเป็นความทุกข์เปล่าๆคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะเรามองว่าคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สำหรับชาวโสดนะ โอกาสความรักมานะคะ ความรักทางเลือกใหม่ ส่วนบางท่านน่ะที่โสดมาแต่โสดไม่สนิท อาจจะมีในเรื่องของนิตินัยนิติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รอการเคลียร์ นะคะ รอการตกลงรอการเคลียร์บางท่านก็แบบว่าโสดมาก็จริงแต่โสดไม่สนิทมีในเรื่องของนิตินัยเกิดขึ้นนะคะคุณก็อาจจะคาดหวังว่าเผื่อมันจะดีขึ้นบ้างเผื่อมันจะมีอะไรที่ดีขึ้นเปล่าแต่เดี๋ยวจะมีข้อตกลงกันบางท่านที่โสดมา โอเคโสดมาแบบไม่สนิทอ่ะ ส่วนบางท่าน การปลูกต้นรักทางเลือกใหม่บางท่านได้คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาด้วยค่ะ นะคะบางท่านกำลังจะเกิดนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยก็คือคุณกำลังจะมีใครสักคนหนึ่งที่มาดูแลสามารถดูแลกันและกันได้และเข้ากันได้ดีด้วย นะคะเป็นโอกาสการเริ่มต้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างการเริ่มต้นเขาบอกว่าอยู่ที่คุณเท่านั้นว่าคุณจะเริ่มหรือเปล่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าคุณจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่า นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ อะไรใหม่ๆบ้างนะคะคุณจะเกิดโอกาสความรักในตรงนี้นะ บางท่านก็อาจจะได้เพื่อนเข้ามานะคะเพื่อนเก่า ก็ได้ด้วยนะแต่เรามองว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นในเรื่องของคน การเริ่มต้นบางท่านได้คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนา ระวังอารมณ์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ ใครที่มีคดีความ ไม่ว่าคดีความตรงนั้นเป็นคดีความการเงินหรือคดีความอะไรก็ตามคดีความคุณกำลังจะได้รับข่าวดีโอกาสดีๆหรือหมายถึงคุณจะมีโอกาสสำเร็จชัยชนะในคดีความต่อสู้ชนะคดีได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเป็นฝ่ายถูกต้องด้วย นะคะ ชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใครก็ตามที่ต้องการเปลี่ยนแปลงยกย้ายถิ่นฐานต้องการเดินทางไกลต้องการไปแสวงหาเงินต่างถิ่นแดนไกลต้องการไปทำงานไปเกี่ยวข้องกับ การเดินทางต่างๆมีโอกาสมากๆนะคะมีโอกาสมากๆส่วนบางท่านเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานปุบปับฉับพลันก็มีนะคะเพราะคุณมีทางเลือกใหม่ละหรือบางท่านไม่ได้ยังไม่มีทางเลือกใหม่แต่มีปัญหากับใครบางคนในสายงานทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดไฟละในการทำงานนะคะคุณต้องการไปทำงานในหน้าที่ใหม่ๆนะที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณมีพลัง มีแรงจูงใจในการอยากจะทำงานอยากจะเริ่มงานนะคะตรงนี้โอเคน่าจะประมาณนี้ชาวโสดมีโอกาสนะคะความรักทางเลือกทั้งนี้อยู่ที่คุณแล้วค่ะ ความรักมานะคะชาวโสดเนี่ยนะคะบางท่านน่ะ โอกาสมาด้วยแล้วก็บางท่านจะมีโอกาสชัดเจนด้วยในความสัมพันธ์ความรักแต่ทั้งนี้เขาก็ฟ้องมาว่าอยู่ที่คุณเท่านั้นเอง นะคะว่าคุณจะเปิด เขาเรียกอะไรอ่ะเปิดใจกับตัวเองไหมนะเปลี่ยนมุมมองอะไรกับตัวเองไหมยอมปรับเปลี่ยนอะไรตัวเองหรือเปล่าเท่านั้นนะคะ ก็นี่ก็คือทั้งหมดเลยค่ะของชาวฉลู FC ที่ติดตามกันมาขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ FC ใหม่ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณมากๆคนที่ส่งกำลังใจในคอมเมนต์นะคะอยากจะให้ชาวฉลูลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะคะว่าอยากจะฟังต่อไหมหรือเอาปีละ2 ครั้งพอนะคะ อยากจะได้คอมเมนต์แบบนั้นขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะชาวฉลูชีวิตกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้นใครเจอปัญหาอะไรหนักหน่วงมาก็จะมีในเรื่องของอะไร เปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้นได้เช่นกันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะดวงชะตามาแล้วโชคชะตามาแล้วชาวโสด นะคะบอกแล้วว่า คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ รวยเงินรวยทรัพย์รวยความสุข นะคะสุขภาพก็ขอให้แข็งแรงด้วยค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ